หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อกันจริงนะพี่
อ่า อ่า
เมื่อวานเว้นไปอ่างทอง
เออ
มาจบละครที่นครธรรมราชแป๊บแป๊บ
เมื่อวานไปเจอพี่
เมื่อวานไปเจอพี่แจ๊สไปอยู่ประเทศอังกฤษกับผมแล้วนี่แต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 ่
อ่า
หนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อกันจริงนะพี่
อ่า อ่า
เมื่อวานเว้นไปบางบอน
ไม่แม่บางบอลเมื่อวานแว้นไปอ่างทองอ้อ
เมื่อวานเว้นไปอ่างทอง
เออ
มาจบละครที่นครธรรมราชแป๊บแป๊บหนุ่มปอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อกันจริงนะพี
เมื่อวานไปเจ่อพี่แจ๊ส
ประจำแจ๊สเออ
ต่อดิเมื่อวานไปเจอพี่แจ๊สเมื่อวานไปเจอพี่
เออ เมื่อวานไปเจอพี่แจ๊สไปอยู่ประเทศอังกฤษกับผมแล้วนี่แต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 ่
อ่า
หนุ่ม
พี่ตั๊กพี่ตั๊ก
เมื่อวานไปเจอพี่ตั๊ก เมื่อวานไปเจอพี่ตั๊ก
อ่าต่อดิ
อ่ะไม่ได้ครับพี่แจ๊ค เมื่อวานเว้นไปบางบอน
ไม่แม่บางบอลเมื่อวานแว้นไปอ่างทองอ้อ
เมื่อวานเว้นไปอ่างทอง
เออ
มาจบละครที่นครธรรมราชแป๊บแป๊บหนุ่มปอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อกันจริงนะพี
เมื่อวานไปเจ่อพี่แจ๊ส
มาเจอพี่แจ๊สเออ
ต่อดิเมื่อวานไปเจอพี่แจ๊สเมื่อวานไปเจอพี่
เออ เมื่อวานไปเจอพี่แจ๊สไปอยู่ประเทศอังกฤษกับผมแล้วนี่แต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 ่
อ่า
หนุ่ม
พี่ตั๊กพี่ตั๊ก
เมื่อวานไปเจอพี่ตั๊ก เมื่อวานไปเจอพี่ตั๊ก
อ่าต่อดิ
อ่ะไม่ได้ครับพี่แจ๊ค